ใครเป็นแฟนคลับผลิตภัณฑ์ตรา Mali แบบป๊อกบ้างคะ มีทุกสูตรทุกแบบเลย วันนี้นะคะป๊อกจะมาแนะนำวิธีการเก็บนมข้นหวานค่ะ ว่าแต่ละแบบควรเก็บแบบไหนไปดูกันค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่ใช้ Mali แบบกระป๋องแบบถุงหรือว่าแบบกล่อง ยู เอช ที นะคะป๊อกแนะนำให้เทผลิตภัณฑ์ใส่ภาชนะแบบนี้ค่ะ แล้วเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ ควรใช้ให้หมดภายใน เจ็ด วันนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้เก็บใส่กระป๋องที่เป็นสเตนเลสเข้าตู้เย็นนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมค่ะสำหรับคนทางบ้านที่มี Mali Easy Squeeze หรือว่านมข้นหวาน Mali แบบฝาเกลียวติดบ้านนะคะ แนะนำว่าเมื่อเปิดใช้แล้วให้ปิดฝาให้สนิทอย่างนี้ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นค่ะ ควรใช้ให้หมดภายใน เจ็ด วันเช่นกันนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเก็บบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง หรือว่าแสงแดดส่องถึงนะคะ เท่านี้นะคะก็จะช่วยให้เราสามารถยืดอายุการใช้งาน แถมการหยิบใช้ครั้งถัดไปเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เหมือนกับผลิตภัณฑ์ของ Mali นะคะ ที่เราออกแบบมาให้ทุกคนหยิบจับใช้งานได้ง่าย สามารถสั่งซื้อผ่าน Mali ออนไลน์ตามช่องทางที่ขึ้นนี้เลยค่ะ